วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมการทำธนาคารต้นไม้คือปากช่องจังหวัดนครราชสีมา เคยมีคลิปเก่าอยู่นะคะ คลิปเก่าของพี่ที่แล้วเดี๋ยวจะมีไว้ที่ตรงคอมเมนต์ค่ะ
land art farm ต้นไม้เป็นยังไง แต่ตอนนี้ร่มรื่นเลยค่ะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศข้างในเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลย ตอนนี้พยุงต้นใหญ่ ๆ แล้วครับ ตอนนี้เขามีแบ่งขายด้วยขายต้นเท่าไหร่ ตอนนี้เขามี แบ่งขายต้นพยุงนะคะ
land art farm ปากช่องได้เลยนะ
ใครขี้เกียจปลูกใช้เวลานานก็มาเอาแถวนี้ครับ แถวนี้มีเยอะ
แต่ก็งงว่าเขาปลูกแบบปลูกมาเพาะพันธุ์
นี่ก็ปลูกไว้เยอะเลย เขาแบ่งขายนะคะ นี่พี่ส้มต้นเท่าไหร่เนี่ย
ตัวเนี้ยพันกว่าบาท
โอ้นี่ต้นขนาดนี้
เขาวัดเป็น
นี่
นิ้วอ่ะ
อันนี้ต้นละ1,000 กว่าบาทนะคะ แล้วแต่ไซส์นะคะ ถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจปลูกก็มาซื้อได้ที่ land art farm นะคะ อยู่ที่ปากช่องค่ะ ได้ยินเสียงอะไรมาแต่ไกลเลย นี่ปลูกชะอมด้วยนะคะ ข้างๆเขามีปลูกตัวชะอมด้วย
นี่เครื่องตัดหญ้าพี่ส้มหลายตัวเลย
เดี๋ยวเราไปดูเครื่องตัดหญ้ากันนะครับ ได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าเสียงไม่เหมือนเครื่องตัดหญ้าปกตินะคะ โอ้ชะอมงามเลย นี่ครับเครื่องตัดหญ้าครับ นี่เครื่องตัดหญ้า
เนี่ยแม่มันไอ้ตัว
ฮะ
มันกินต้นไม้เพราะหญ้ามันเยอะไม่กินหรอกนะต้นไม้นะ
มันก็กิน
มันจนด้วย
<laughs> ก็ต้องลอง มันกินยอดคือถ้าตัวมันถึงเนี่ย
อ๋อต้นใหญ่
อันนี้เป็นเครื่องตัดหญ้า
อ๋อแต่ต้น แต่ต้นใหญ่ๆไม่เป็นไร
รู้สึกว่าจะทำหน้าที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าหญ้าเยอะ
มันน้อยไปหน่อย <laughs> น้อยไปไม่หรอกพอปล่อยมันกินไป
อันนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าตามธรรมชาตินะครับ ถ้าเบื่อหญ้าก็แอบขึ้นไปกินยอดต้นไม้
แต่มันโตเร็วนะพี่ต้มนะ
เดือนกว่าเองอ่ะ
นี่นะเดือนกว่านะ
เดี๋ยวตัวได้เดือนวะ
นั่นตัวแรกกัน
ว้าตัวเล็กเดือนกว่าโตไวเหมือนกันนะเนี่ย เครื่องตัดหญ้ารุ่นนี้มันโตขึ้นด้วยนะ แต่ว่า
ตัวขนาดนี้ราคากี่บาทได้พี่ต้ม
โลละ140
ขายเป็นกิโล
อ๋อ อันนี้เขาขายเป็นกิโลโลละ 140 บาท
อ๋อถ้าตัวขนาดนี้ก็สัก20 30 20นะ
ดูเครื่องตัดหญ้าครับ
20ก็ 2,000 3,000 ตีวะนะ
นี่เครื่องตัดหญ้า
ถ้าตัวเมียก็ตัวประมาณ4,000ตัวเมียขายเป็นตัวถ้าตัวผู้ขายกิโล
อ๋อตัวเมียเขาจะขายเป็นตัว ถ้าตัวผู้เขาขายเป็นกิโล
ประมาณ 4,000
ตัวเมียแพงกว่า เพราะเขาอยากได้ให้มันออกลูกอยู่ นี่เครื่องตัดหญ้าครับ เครื่องตัดหญ้ามีเสียงครับเสียงเพราะด้วย นี่ มาส่องดูดิ หล่อไหมเราอ่ะ แม่ เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยจ้า
ต้นไหนต้น
ประดูแดง
อ๋ออันนี้ต้นประดู่แดง
พี่ว่า มาก
เพิ่งปลูกไหม
มีแล้วอย่างอ่ะมีแล้วแต่
มีแล้วแต่มันยังเล็กอยู่เนาะ
เนี่ยมันก็ไซส์เขาแล้วมาประมาณเนี้ยมันไม่ค่อยโตมัน
อ๋อ อันนี้เป็นสระพักน้ำนะครับ
เลี้ยงปลาเลี้ยงปลาเดี๋ยวเราไปโชว์ปลาเราหน่อย
ไหนโชว์ปลาหน่อยดิ ครั้งที่แล้ว
ตรงนู้นคราวแล้วมามีเป็ดยังไม่มีเป็ดมั้งเป็ดไม่มี
ยังแห้งอยู่ ยังไม่มี
เป็ดตรงนู้นเป็ด
มันละ
14 ตัวได้ไข่วันละ10ขึ้นอ่ะ
อุ้ย ที่นี่ก็มีเลี้ยงเป็ดด้วยนะครับเลี้ยง14ตัวได้10กว่าฟอง ที่นี่ land art farm ครับปากช่อง ครั้งที่แล้วมายังไม่ร่มขนาดนี้นะครับผ่านไปปีหนึ่งนี้แจ่มเลย
ธรรมชาติขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
เป็นธรรมชาติขึ้นเรื่อยๆเลย นี่เดี๋ยวเขาจะโชว์ปลาเขาหน่อยนะครับ
ทับทิมทับทิม
อันนี้เลี้ยงปลาอะไร
ก่อนนะ
อันนี้เขาเลี้ยงปลานะครับมีปลาทับทิมปลานิลเลี้ยงนานยัง
ปลาตะเพียนปลาสวายต้นปี
อ๋อเลี้ยงตอนต้นปีเลี้ยงตอนต้นปีอันนี้พลาสติกนี่ปูไป
ปล่อยเมื่อมกรา
ปีกว่า 2 ปี
2 ปี
นี่ครับปูไป2 ปี
ไม่โดนน้ำมันจะเนี่ย
ถ้าไม่โดนน้ำจะกรอบ
2 ปีเริ่มผุแล้ว
และพอขาดนะลมมาปุ๊บนะโอ้โหไปเลย
นี่อันนี้พลาสติกที่ปูไว้นะคะประมาณ2 ปีเริ่มผุแล้วนะคะ
บอก
นี่อันนี้ก็ต้องลงทุนเยอะเหมือนกันเพราะว่าที่โคราชมันแบบว่า มันจะสูงนะคะเราต้องปูพื้นพลาสติกทำให้ถ้าไม่ปูมันน้ำมันจะแห้งค่ะแต่พอปูไปเนี่ย2 ปีก็เป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในกันเลยนี่ต้นไม้ใหญ่ๆเยอะเลยนะคะถ้าเกิดใครสนใจที่จะซื้อต้นไม้ที่แบบว่าปลูกไว้แล้วพวกไม้แดงพวกไม้พยุงก็มาที่นี่ได้ค่ะ
กรอบมันไว้ได้
ใช่
นี่ตรงนี้นี่คือตอนนี้ร่มแล้วนะคะนี่ปลูกมาระยะเวลาเท่าไหร่ อันนี้ปลูกมาเท่าไหร่ อ๋อ อันนี้เขาปลูกมาประมาณ4 ปี 5 ปีนะคะตอนนี้ก็คือต้นมันร่มแล้ว มันเยอะเกินเขาก็เลยว่าจะแบ่งขายนะคะก็คือเดี๋ยวจะขุดล้อมออกไป จะทำไม้ล้อมนะคะ
กินน้ำยอดโอ้กินแบบ
นี่บางส่วนเขามีล้อมออกไปแล้วนะคะ ที่ล้อมแล้วมันก็จะโล่งอยู่นะ
ราคาดี
ตอนนี้น่าจะลงให้พี่
ก็ได้
มันไม่มีเนื้อที่
พูดถึงล้อมไปไอ้นี่ก็ปลูกใหม่ปลูกอะไรต่างๆเนาะ
ใช่ก็
4-5 ปี 4-5 ปีก็ทำ
แต่ว่าปลูกล้อมไปเรื่อยๆนะได้เอาเงินมาใช้ในปัจจุบันมั่ง รอ30 ปีพี่อาจจะเคี้ยวไม่ออกก็ได้อันนี้ปลูกต้นไม้เราต้องใช้เวลานานนะคะก็คือมีการล้อมขายไปเรื่อยๆเพราะว่าได้เอามาใช้ในปัจจุบันนะครับรอแต่อนาคตอย่างเดียวกลัวจะเคี้ยวข้าวไม่ได้แล้วนะครับตอนนั้น
มันเยอะอยู่ โอ้แต่ไปดูเมื่อกี้สวนทุเรียนที ยากเหมือนกันนะไอ้ตู้ที่เขาล้อมตรงไอ้ทางเข้าอ่ะที่เขาล้อมต้นใหญ่มานี่ไม่ได้ผลเลย
ไอ เครื่องตัดหญ้ามีชีวิตครับทำงานมีอยู่แค่ไม่กี่ตัวก็เลยทำงานได้ไม่เท่าไหร่
แต่ทางนู้นน่ะเขาเสียดายไม่น่าปลูกทุเรียนไม่
ต้นไม้เขาโตใช้ได้เลย นี่ พยุงอะไรเยอะเลยนะคะนี่ถ้าเกิดอยากได้ต้นไม้พยุงไปปลูกที่บ้านก็มาที่นี่ได้เขามีขุดล้อมขายอยู่ค่ะราคาไม่แพงเลย